โอ้โหผ่าแรงดัน ครับสวัสดีนะครับแม่ๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม วันนี้นะครับดูใครมาเอ่ยนะครับผม โอ้ เจ๊อ้วนมาหานะครับผม มาเยี่ยมมาหาศรีนวลนะครับผม โอ้โหร้องมาแต่ไกลเลยนะครับผม ดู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  โอ้โห คิดถึงคิดถึงนะครับผม ตอนนี้ทักทายกันอยู่นะครับแม่ๆนะครับ ตอนนี้ศรีนวลถูตัวมาใหม่ๆนะครับผมมีเลือดไหลซิบๆนะครับผม <laughs> ที่งวงนะครับ เป็นการขัดตัวนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงคลิป ให้แม่ๆได้ดูได้ชมนะครับ เป็นไง ถามข่าวกันนะครับผม โอ้ยคิดถึงจังเลยนะครับ หอมหอมกันใหญ่เลยนะครับผม ครับ ก็ให้ภาพนะครับบรรยายก็แล้วกันนะครับแม่ๆนะครับ ยังอีกเนาะ <laughs> ครับนี่แหละครับคือความรักของช้างนะครับผมไม่ได้เจอกันแค่วันเดียวนะครับก็ ร้องคิดถึงกันนะครับผม ช่วงนี้เขาสูบน้ำนะครับผม <laughs> กลัวว่าเจ๊หมื่นจะวิ่ง เหยียบผ้าเขานะครับผ้าแรงดันเขาขาด เป็นไงโอ้โหนะครับผม หอมหอมหอมหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเร็ว ครับพรุ่งนี้ก็นัดเจอกันอีกวันนะครับผม พรุ่งนี้จะพา เจ๊หมื่นนะครับ มาเที่ยวที่บ้านนะครับผมจะมาแต่งชุดสวยๆนะครับผม ที่บ้านของศรีนวลนะครับ ดู มาวัดกันนะครับว่า ระหว่างท้ายศรีนวลกับท้ายเจ๊หมื่นใครจะใหญ่กว่ากันแล้ว <laughs> ดูนะครับแม่ๆนะครับผม ท้ายใครจะใหญ่กว่านะครับผม ใกล้จะเท่าแล้วนะครับใกล้แล้ว ใกล้เท่าเจ๊หมื่นแล้วนะครับผม โอ้ยหอมกันใหญ่เลยนะครับผมหอมหอมหอมหน่อยหอมหน่อย
แครอทกับน้องหมีกับน้องวันก็คืออาการเหมือนลูกต้องยานะ บอกว่าขอยาปวดนะ
หอมหอมหอมโอ๊กกอดขาไปแล้ว <laughs> อย่าไปไหนเจ๊หมื่นบอกนะครับ
โอ้ กินเหนื่อยนะคะ น้องปูมาเบื่อแล้วก็เหนื่อย จะกินไหมมัวแต่กอดเพื่อนอยู่จะกินไหม เหนื่อยเหนื่อยเติมพลังก่อน
มากิน <laughs> มันอ่อนมันอ่อน
โอ้ยไม่ยอมกินหญ้าเลย โอ้ยพี่นอนกินเองก็ได้
อีนวลจิน
ไม่ยอมอดนะคะเพื่อที่จะได้มาหาเพื่อนรัก
เปิดน้ำไว้อยู่นั่น เพิ่งได้รด ต้นไม้อยู่นะครับต้นหญ้านะครับผมให้เจ๊หมื่นไปอาบน้ำก่อนนะครับ สีนวลถูมาแล้วนะครับถูจนหน้าขาดมาแล้ว <laughs> ถูจนเลือดเลยนะครับผมนี่ถูเสานะครับเสาของ พี่มนพหรือว่าของแม่หวันนะครับผม ถูแต่ว่าดินเหนียวนะครับเขาเล่นดินเหนียวก็เลยไม่ตอนนี้พอกทรายเข้าใส่ตัวแล้วเรียบร้อย นู่น เจ๊อ้วนจะไปขัดตัวนะครับผมถูเสานะครับ จะถูหรือเปล่านะครับเพราะดินมันลื่นนะครับผม <laughs> ดินลื่นครับเจ๊ <laughs> ไม่ถูนะครับ ถูไหมถูไหม ไม่ถูนะครับผม ว่าหนึ่งคือห่วงเพื่อนอยู่นะครับผมว่าห่วงสีนวลอยู่นะครับไม่ยอมถูให้เลยนะครับ ห่วงเพื่อนมากกว่านะครับไม่ถูนะครับผม เอาวิ่งต่อเอา <laughs> ไม่ถู <laughs> บอกว่าอย่ามาหาเพื่อนไม่อยากมาถูตัวเจ๊หมื่นบอกเลยนะครับผม <laughs>
ให้ไปขัดผิวก็ไม่ยอมขัด
อ้าวหอมกันกอดกัน
กันอยู่นั่นแหละเอาหอมหอมให้มันพอใจไปเลย
เอาแล้วเป่าปากอีกแล้ว <laughs> มีเสียงที่เรียกร้องความสนใจนะครับสีนวลนะครับก็จะ มีเสียงคำรามคล้ายๆกับเรียกร้อง ให้เพื่อนวิ่งเข้าหานะครับผม บางครั้งก็เคาะมือบ้างบางครั้งก็เหมือนกับเป่าปากนะครับเป่าเอางวงใส่ปากแล้วก็เป่าร้องนะครับผม
มีความสุขสุดๆนะคะเพื่อนรักเพื่อนรักนี้นะคะชีวิตของคนหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะกับเพื่อนรักนะคะ
ดู
รักกันนะคะ
หอมหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
ความเหนื่อยนะคะแล้วก็ส่งเสียงร้องมา ความรู้สึกที่ดีต่อ
โอ้ยถ่ายไม่สุดคือถ่ายออกลายแต่ละบัน วนไปวนมานะครับเพราะว่าสีนวลเราผูกไว้นะครับผม <laughs> ครับคลิปนี้นะครับท่านใดที่ถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับเพื่อนรักของเจ๊หมื่นนะครับผม วันนี้สองสาวของเราก็ได้มาเจอกันนะครับมาเล่นด้วยกันนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะมาอีกวันนะครับผม เดี๋ยวให้แม่ๆรอติดตาม คลิปสวยๆ สองสาวทอดรักแต่ฝั่งนู้นทะเลาะกันวะ <laughs> อีกครับแล้ววะ โอ้ยนะครับผม ดู โอ้ยง่ายนะครับ เอา ครับผมนะครับแม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้กับช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห ไม่ยอม ไม่ยอม เจ๊ยังไม่ยอม ยังไม่อิ่มนะครับผม